วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โลตัสครับ
เอามันมาต่อโลตัสต่อเหรอ
ใช่ ใช่
อันนี้อยู่โซนอะไรเนี่ย
เน็ต
เหรอ
แล้วก็จะยา
จะดาวจักรยานคันใหม่เหรอ
ใช่
ว้าท่าทางได้เสีย ชอบคันไหน
อันนี้
ฮะมันคันเล็กไปนี่มันต้องคันใหญ่ๆนี่ นี่
ยางนิ่มมาก
ฮะ
ยางนิ่ม
ก็นิ่มนะเขายังไม่สูบใส่ นี่ม่อนมาลองยกนี่นี่นี่ ไหวไหม
อะไรอ่ะ
นี่ ยกขึ้นยกลง โชว์พลังดิอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เออ
นะ
ไหวไหม เอาวางไว้ที่เดิม <laughs>
เอาเสื้อขนม
อะไร ชู่ ใครใช้ โอ้โอ้โอ้สุดยอด โอ้โห อ่าครับม่อนเริ่มหยิบขนมแล้ว <laughs> เริ่มหยิบขนมแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ มีสี่อัน
โอ้ขนมสามห่อชิชชู่ห่อหนึ่ง
สี่หัว สี่หอ
ม่อนอีแม่กูเตะ
ปูไข่ เอาไปเลยไหม
<laughs> มาโซนขนมอีกแล้ว เยอะมากเลย
นั่ง นั่ง
อะไร โอ้นั่งรถเหรอดีแล้วนี่นี่
นั่งเนี่ย
ฮะ
นั่งนี่
นั่งไหน
นั่งนี่
พี่ม่อนจะเรียกขนมอีกแล้ว
บาท ไปไป
นี่น้องสาวน้องสาว
อย่างนี้
อันนั้นนะสาวเสือขาวด้วยนะ มองสาวเสือขาวด้วยเลยนี่ไอ้
เจ้าอย่างไรใช่มั้ย
มาโซน
ของใช้
ของใช้ จะเต็มรถแล้วเนี่ย ขนมทั้งนั้นเลยอ่ะของโปรด
ของโปรดนักตีทั้งนั้น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มาต่อที่โซนโอ
นม
้
Wow.
น้ำอารมณ์เต็มเลยครับ ฝั่งนี้โซนนม
ตีกินแบบนะ
เอ๊ะทำขโมยขโมยขโมย ขโมย <laughs> เนี่ยกินไหม
กิน
กินหมดแหละเนี่ย เอาไหม
มานี่มานี่มานี่ก่อน
ไปอีกโซนกันไป ละมาต่อที่โซนกาแฟอีกแล้วครับ
แฟกับนม
อ่ะ
โลตัสสวัสดีค่ะขอเชิญ
ก็ของขึ้นเป็นธรรมดา
ติดต่อกับที่สามสี่ศูนย์ค่ะ ขอเชิญพีซี
ไปเร็ว
กับที่สามสี่ศูนย์
<laughs> โซนอะไร โอ้มาม่าอีกอะ โอ้ ใครกิน
ต่อไปให้มอน
<laughs>
มอนขอนี้นะ
ไปคิดเงิน ไปคิดเงินกลับบ้าน โอ้ยถึงบ้านแล้วขนมมาม่าเต็มเลยอุ๊ยโอ้โห จอมโจรขโมยขนม ดูขนมเต็มเลยอะไปโลตัสมาอีก อ่ะแค่นี้แล้ว ปิดคลิปเร็ว ถึงเออ ไป ทำไงก่อนไปแล้ว อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องมันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย